นักโทษชายทักษิณชินวัตรถ้าทำจริงอาจจะคิดแค่นี้ก็ได้ หิวแสงอยากมีบทบาทอยู่เฉยไม่ได้ในสายตาของหน่วยงานความมั่นคง เขามองว่ามันเป็นการเตรียมการคล้ายๆกับการเตรียมการต่อต้านการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการยืมปืนของกองทัพบกไปเป็นพันกระบอกไปฝึกอาวุธกันที่จังหวัดนครนายก หลังจากนั้น ก็มีกลุ่ม ที่อยู่ในอาสาสมัครนี่ไปทำร้ายผู้ชุมนุมไปป่วนผู้ชุมนุม ที่สวนลุมพินี กองทัพบก ไม่ไว้วางใจสถานการณ์จึงทำเรื่องขออาวุธปืนที่ให้ยืมทั้งหมดคืน แต่ครั้งนี้ท่านทั้งหลายครับ ครั้งนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ครั้งนี้ มีการติดต่อ กับ ผู้นำกองกำลังติดอาวุธ ต่างชาตินะไม่ใช่ชาติไทยนะ เหตุการณ์ปีสี่เก้า ยังเป็นคนไทยเป็นอาสาสมัคร อาสาสมัครนะครับ แต่นี่ เขาอยู่นอกประเทศนะ หมายความว่าสิ่งที่ หน่วยงานความมั่นคงหน่วยข่าวกองของหน่วยงานความมั่นคงหน่วยหนึ่งเขาประเมินเนี่ย เขาประเมินไปไกลมากแล้ว ในความเป็นจริง นักโทษชายทักษิณชินวัตรอาจจะต้องการแสง หิวแสงอยากมีบทบาทอยากโชว์พาวอยากโชว์ความเป็นฮีโร่ จึงเสนอหน้า ไปติดต่อกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ต่างๆเพื่อให้คนเหล่านี้ มอบอำนาจให้ตนเองเพื่อให้ตนเองไปเจรจากับมินออนไลน์ เพราะตัวเองกับมินออนไลน์นี่ก็เป็นเพื่อนซี้กันนี่ เลยอยากจะได้บทบาทนี้ อยากจะได้บทบาทผู้ที่ยุติสงครามกลางเมืองในเมียนมาเพื่อเอาใจสหรัฐอเมริกา นักโทษชายทักษิณชินวัตรถ้าทำจริงอาจจะคิดแค่นี้ก็ได้ หิวแสงอยากมีบทบาทอยู่เฉยไม่ได้ชอบ แก่งปากหาเท้า แก่งเท้าหาเสี้ยน อาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้ แต่ ในสายตาของหน่วยงานความมั่นคง เขาไม่ได้มองพฤติกรรมนี้แค่การแกว่งปากหาเท้า แกว่งเท้าหาเสี้ยน หรือ อยากได้หน้าอยากได้แสง ต้องการเสนอหน้า เขามองว่ามันเป็นการเตรียมการคล้ายๆกับการเตรียมการต่อต้านการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่กองทัพบกจะต้องไปเอาปืนทั้งหมดคืนมาไง เขามองในลักษณะเดียวกัน เขามองในลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าท่าน ผู้นำทักษิณสถานภาพปัจจุบันคือนักโทษชายทักษิณเนี่ยจะคิดเรื่องนี้แค่ไหนไม่ทราบจะแค่หิวแสงจะแค่ต้องการจะเสนอหน้า อยากได้หน้าอยากได้รับการยอมรับในเวทีการเมืองระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน ให้สหรัฐอเมริกายอมรับให้จีนยอมรับ อาจจะหวังแค่นี้ แต่ ในมุมมองของหน่วยงานความมั่นคงของราชอาณาจักรไทยหน่วยงานหนึ่งเขาไม่ได้มองอย่างนั้น เขามองว่านี่ เป็นพฤติกรรมเดียวที่เกิดขึ้นก่อนปีสี่เก้าก่อนเหตุการณ์สิบเก้ากันยาสี่เก้า เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากคนไทย เป็นคนต่างชาติที่จับอาวุธเท่านั้น ดังนั้นเหตุการณ์นี้ถ้ารัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินไม่ ดำเนินการเอาผิด กับนักโทษชายทักษิณชินวัตรในความผิดด้านความมั่นคงแล้ว ก็ นับถอยหลังจบไปพร้อมกันละครับ <laughs> จบไปพร้อมกัน อวสานแผ่นดินเพื่อไทย และผมยืนยันนะครับจากข้อมูลแหล่งข่าวของผม นายเศรษฐาทวีสิน รู้ชะตากรรมของตนเองแล้ว รู้ว่า อีกไม่นาน ตัวเองจะถูกเปลี่ยน จะเปลี่ยนโดย การชี้มูลของปปช.หรือจะเปลี่ยนโดยกระบวนการ เอ็น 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 ยังไม่รู้แต่นายเศรษฐารู้แล้ว รับทราบแล้ว รังสีอำมหิต ได้แผ่ไปถึงนายเศรษฐาทวีสินเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราต้องยืนยันว่าไม่ถูกต้อง อะไรที่มันผิดต้องมีผู้รับผิดทางกฎหมาย ท่านทั้งหลายครับนี่ คือการล้ำเส้น นี่คือการทำลายความมั่นคงของชาติ และ นี่คือการทำตัวเหนือรัฐ มีอำนาจเหนือรัฐบาลมีอำนาจเหนือประมุขของประเทศ กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสามโลกอย่างแท้จริง ยิ่งใหญ่ทั้งโลกมนุษย์ ยิ่งใหญ่ทั้งโลกสวรรค์ ยิ่งใหญ่ทั้งโลกบาดาล ไม่ใช่ไกลที่ไหนแล้วครับ ก็ท่านผู้นำทักษิณนี่แหละ จุดจบชะตากรรมของท่านจะเป็นอย่างไร กัมมุนาวคติโลโกครับ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จุดพลิกผันกำลังจะเกิดขึ้น รับจุดพลิกผันนี้ให้ดีก็แล้วกัน